แล้วก็จากกรณีที่มีภาพในสื่อสังคมออนไลน์นะคะว่าทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดสระแก้วของสาขาอรัญญประเทศ มีการไปทำการตัดกระแสไฟฟ้าจากไทยที่ส่งให้ประชาชนในพื้นที่เมืองปอยเปตประเทศกัมพูชา พบว่าเป็นการเก็บสายเก่าค่ะ ทีมข่าว NBT ภาคกลางได้มีการสอบถามนะคะไปยังการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอรัญญประเทศ ซึ่งก็ปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลนะคะ ทีมข่าวเองก็เลยสอบถามไปยังแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ ก็ทราบว่าไม่ได้เป็นการตัดไฟฟ้าครั้งใหม่ตามที่เป็นข่าว ซึ่งภารกิจที่เกิดขึ้นเป็นเพียงการเก็บสายเก่าออกจากพื้นที่ ซึ่งกรณีที่รัฐบาลไทยตัดไฟฟ้าฝั่งกัมพูชาเกิดขึ้นช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดตามนโยบายการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติโดยเฉพาะแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ซึ่งได้มีการตัดกระแสไฟฟ้าที่จะส่งเข้าไปใช้ในคาสิโนเป็นหลัก ตามนโยบาย Scene Stop Safe นะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่การไฟฟ้า รวมทั้งกสทช.ก็ได้ให้ความร่วมมือกันในส่วนนี้กระทั่งวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะ มันก็มีกระแสข่าวนะคะว่าทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอรัญญประเทศ ได้มีการเข้ามาทำการเก็บสายเก่าขณะที่ทีมข่าวลงพื้นที่ไปใกล้กับถนนทางเข้าหมู่บ้านภูน้ำเกลี้ยง ที่ตำบลป่าไร่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว ไปสอบถามกับผู้ใหญ่บ้านบ้านป่าไร่ที่ทำหน้าที่เป็นชุดชรบหมู่บ้าน ตั้งศูนย์ปฏิบัติการเฝ้าติดตามสถานการณ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ไม่ทราบข่าวถึงกรณีการตัดไฟฟ้าทางฝั่งกัมพูชาแต่อย่างใด แต่เส้นทางที่ตั้งเสาไฟฟ้าแรงสูงในหมู่บ้านภูน้ำเกลี้ยงเนี่ยอยู่ในเขตพื้นที่ความมั่นคง ที่มีหน่วยทหารดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็เมื่อวานนี้สังเกตพบรถบรรทุกขนาดเล็ก ติดสัญลักษณ์ของการไฟฟ้าเข้าออกบ้างเล็กน้อย ในส่วนของกระแสไฟฟ้าในพื้นที่ก็ยังปกติดี ไม่มีสัญญาณของการติดขัดแต่อย่างใดค่ะ